สวัสดีครับสำหรับกระดานในวันนี้ครับเราจะได้ดูม้าโยงขวาปะทะม้าโยงขวานะครับ โดยในเกมนี้นะครับผู้เล่นฝั่งสีแดงจะเดินแบบผิดวิสัยนิดหน่อยนะครับโดยการยอมเปิดตำแหน่งขุนก่อนนะว่าเราจะเอาขุนไปเก็บที่ไหนนะครับ ในจังหวะนี้สีแดงทิ่มเบี้ยนะครับเพื่อที่จะเอาเม็ดขึ้น สีขาวจึงทิ่มสวนนะครับสร้างเบี้ยสูงถาวร ฝั่งสีแดงครับขยับเบี้ยอีกตัวหนึ่ง สีขาวจึงกินตัดนะครับ สีแดงครับจึงใช้เบี้ยกินเบี้ยสูงสีขาว สีขาวใช้เบี้ยกินคืนนะครับรักษาตำแหน่งไว้ สีแดงเดินเบี้ยหน้าขุนสีขาวจึงเอาเม็ดไปผูกเบี้ยสูงเอาไว้อีกทีหนึ่ง สีแดงครับจึงขยับม้าขึ้นมานะครับเพื่อเป็นการแก้เบี้ยสูงแต่จำนวนปากยังแพ้อยู่นะครับฝั่งสีแดงจึงไม่กิน สีแดงครับจึงเปลี่ยนเป็นบุกฝั่งซ้ายของกระดาน ฝั่งสีขาวจึงขยับขุนเพื่อเชื่อมเรือ ฝั่งสีแดงครับทิ่มเบี้ยริมลงมา สีขาวทิ่มเบี้ยสกัดขึ้นไปครับผมฝั่งสีแดงจึงเอาเรือมาจับคลองนี้ไว้ สีขาวครับเอาเรือผูกม้าเพิ่มฝั่งสีแดงเตรียมซ้อนเรือ สีขาวครับจึงถอยโคนนะครับลงมาผูกม้าเพิ่ม ฝั่งสีแดงขยับขุน สีขาวครับขยับเรือ ฝั่งสีแดงก็ขยับขุนนะครับเหมือนจะฆ่าเวลา สีขาวจึงทิ่มเบี้ยริม สีแดงกิน สีขาวครับใช้ม้ากินเบี้ย สีแดงกินแลก ส่วนสีขาวใช้เรือกินโต้ตอบ สีขาวครับซ้อนเรือเตรียมจะกินเบี้ยฟรีนะครับ ฝั่งสีแดงไม่ยอมครับเอาเรือมาผูก สีขาวจึงทิ่มเบี้ยขึ้นไป ฝั่งสีแดงทิ่มสวนกลับนะครับ ทำให้สถานการณ์นะครับเป็นว่าสีขาวได้กินเบี้ย สีแดงนะครับผมได้กินเรือและสีขาวกินคืน จากนั้นครับผู้เล่นฝั่งสีแดงถอยเรือ สีขาวครับผมทำการขยับเรือกลับ สีแดงถอยโคน สีขาวขยับเรือกดขุน ฝั่งสีแดงเอาโคนขึ้นมารับ สีขาวดึงดันที่จะหงายเบี้ย ฝั่งสีแดงกินนะครับ สีขาวเดินม้าครับจับ double attack นะครับ เตรียมที่จะกินโคน ตานี้ครับไม่มีแต้มแก้นะครับผม สีแดงเลยต้องขยับขุนหลบ สีขาวนะครับได้กินโคนฟรี1ตัว สีแดงครับถามต่อเรือ สีขาวรับแลกครับกินเข้าไป ดังนั้นเกมนี้จะยืดเยื้อหน่อยนะครับ เชิญรับชมต่อครับ เมื่อสีขาวนะครับเห็นเหตุการณ์เป็นดังนี้ สีขาวจึงเริ่มเอาโคนคู่นะครับบุกเข้ามาทางปีกขวา รวมทั้งพาขุนนะครับบุกขึ้นไปด้วย ตอนนี้ครับโคนสีขาวมายืนคู่กันแบบนี้นะครับ หน้าขุนแดงอันตรายมาก สีขาวจึงโยนเข้าโจมตีทันที สีแดงถอยหลบครับ เพื่อให้สีขาวกินเข้ามา สีขาวยังไม่กินนะครับ ขยับขุน สีแดงเดินขุนหนีแล้วครับ สีขาวเดินขุนบีบพื้นที่ สีแดงพยายามจะกันไว้ไม่ให้ขุนลงมา สีขาวนะครับผมก็ยังลุยเข้าไป สีแดงถอยคนลุกไล่ครับผม สีขาวถอยกลับ ฝั่งสีแดงขยับโคนกลับ ฝั่งสีขาวก็เตรียมกิน สีแดงครับกินโคน สีขาวจึงทิ่มลุกไปอีกครั้ง ขุนแดงจึงขยับหลบ เมื่อสีขาวนะครับเข้ายึดมุมพื้นที่ได้นะครับ ฝั่งสีแดงก็โดนสีขาวไล่ต้อนแล้วครับ สีแดงครับเอาเม็ดนะครับไล่ม้า สีขาวตัดสินใจครับ กินเม็ด สีแดงเดินเบี้ย สีขาวถอยกลับมากิน สีแดงนะครับได้เดินม้าย้อนกลับไปกลับมานะครับ แต่ว่าสีขาวค่อยๆพัฒนาตัวหมากเข้าหาขุนแดงได้เรื่อยๆ เมื่อสีขาวเอาโคนไล่ม้าแดงนะครับ ม้าแดงจึงสละชีพนะครับ กินเบี้ย สีขาวใช้เบี้ยกินครับ ฝั่งสีแดงจึงต้องขยับขุนอย่างเดียว สีขาวจึงหงายลุก สีแดงถอยหลบ สีขาวเดินเบี้ยหงายเพิ่ม ฝั่งสีแดงขยับหลบ สีขาวเดินโคน สีแดงยอมนะครับ สีขาวจึงลุก จน